ผมอยู่ที่นี่นะครับไอคอนสยามไอคอนสยามมีอะไรนะครับที่ชั้น 3 ของไอคอนสยามเนี่ยนะครับก็จะมีโชว์รูมรถยนต์มากมายหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมมาที่โชว์รูมของ VOLVO เนี่ยนะครับมันมีอะไรที่แปลกแตกต่างสักนิดหนึ่งนะครับผมอยากจะพาเข้าไปดูนะครับซึ่งเป็นแคมเปญใหม่ของ VOLVO เขานะครับแคมเปญของเขาเนี่ยนะครับเขาชื่อว่า Live Life Better with VOLVO นะครับสิ่งที่เกิดแคมเปญนี้ขึ้นมันเป็นแคมเปญเกี่ยวกับ outdoor มีรายละเอียดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้พาไปดูนะครับในส่วนของตัวโชว์รูมของเขาเนี่ยนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึง เรื่องของ เทคโนโลยีนะครับนี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นระบบไฮบริดระบบไฟฟ้าซึ่งเนี่ยตอนนี้ VOLVO นะครับเขาพยายามที่จะทำให้เจ้ารถ VOLVO ของเขาเนี่ยนะครับ ในอนาคตมีแต่รถไฟฟ้าล้วนๆก็คือมีแบตเตอรี่แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเท่านั้นนั่นหมายความว่า Zero Emission นะครับมันจะไม่มีการใช้น้ำมันเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับนำพาไปสู่แคมเปญที่ใช้ชื่อว่า Live Life Better with VOLVO เพราะอะไร เพราะว่ากิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้ง เขาทำกิจกรรมอะไรครับเขาทำกิจกรรมเกี่ยวกับกอล์ฟนะครับทำกิจกรรมเกี่ยวกับวิ่ง trail วิ่ง trail เรารู้อยู่แล้ว วิ่งเข้าไปในป่าในเขาในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สุดท้ายเป็นกิจกรรมขี่จักรยาน กิจกรรมแรกเนี่ยนะครับ แน่นอนก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีกระตังนะครับ กลุ่มคนหนึ่งกลุ่มคนที่2ก็จะเป็นกลุ่มพวกนักกีฬาชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งพวก extreme ทั้งหลายหรือว่าเด็กวัยรุ่นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสุดท้ายคือเป็นกิจกรรมสันทนาการเรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราไม่ได้แข่งเลอตูดูฟองนะครับเราไม่ได้เป็นนักจักรยานอาชีพอยู่แล้วแต่ว่าจักรยานเนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องของการใช้ทำสันทนาการต่างๆนะครับเวลาเราไปเที่ยวเราเอาจักรยานขึ้นหลังคารถเราจักรยานไปด้วยนะครับหรือว่าไปในที่ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้เป็นกิจกรรมได้นะครับ3กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้งทั้งหมดของ VOLVO นะครับนั่นหมายความว่ากิจกรรมที่มันเป็น ใช้ชื่อแคมเปญว่า Live Life Better with VOLVO เนี่ยนะครับเขาไม่ได้อะไรนะครับเขาไม่ได้กิจกรรม นี้เพื่อที่จะเพิ่มยอดขายแต่เขาสร้าง image นะครับเพียงเพราะว่าอย่างนี้ครับ รถของ VOLVO นะครับตอนนี้มีทั้งที่เป็นไฮบริดแล้วก็ที่เป็นไฟฟ้าล้วนที่เป็น EV นะครับแต่ว่ารถที่เป็น EV กลับกลายเป็นว่าขายมากกว่ารถไฮบริดนะครับและดูอย่างตัวอย่างเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้ ลดความเป็นพิษกับในสิ่งแวดล้อมนะครับ แม้แต่สิ่งที่เขาใช้ในโชว์รูมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแก้วที่แบบสามารถรีไซเคิลได้นะครับ เอาไปปลูกต้นไม้เอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่ตามแต่ใจที่ปรารถนานะครับ แล้วก็ เมื่อสัมพันธ์กันกับรถยนต์ของเขานะครับ ก็ในอนาคตนี้เขาจะเลิกผลิตรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์นะครับ เลิกผลิตรถยนต์ที่ใช้ไฮบริดก็คือเป็นรถยนต์ร่วมกันกับไฟฟ้า แล้วจะเหลือแค่ EV ล้วนๆ นั่นคือกิจกรรมที่ส่งผลมาจาก การที่ต้องการให้สิ่งแวดล้อมมีความสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ปลอดภัยนะครับ นั่นก็คือ Live Life Better with VOLVO ครับ